ตอนน้ำมันแพงก็ สินค้าต้นทุนมันสูงขึ้น
อืม
พืชผลทางการเกษตรเจอน้ำท่วมไปอีก
ใช่
นะซึ่งตอนนี้ภาคใต้กำลังหนักเลย
ครับ
นะ มันก็เลยข้อข้อซ้ำกรรมซัดใส่ประชาชน
อืม อือฮึ ครับ
ซึ่ง
ใช่
ผู้ประกอบการรายเล็กก็มันทำอะไรไม่ได้
อืม
เดี๋ยวน้ำมันขึ้นแก๊สขึ้น
ครับ
ขนส่งขึ้น
เออ
วัตถุดิบขึ้น
ครับ
แล้วก็ตัวเลขค้าขายคนก็ประหยัดลง
เออ
ผมว่าอาจจะ อาจจะนั่งคุยกันมากกว่าอย่าไปข่มขู่ด้วยกัน
ครับ
เหมือนกับว่าทำให้ประชาชนเดือดร้อนซ้ำไปอีก
อือฮึ
และผมก็เดาว่าท่านนายกเองท่านเองก็ไม่ไม่ค่อยชอบบริบทของการ
อืม
แล้วมาแบบแข็งๆอ่ะ
ครับ ใช่ คือกรณี
เจรจากันดีกว่าเออ
สิ่งสิ่งที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนะฮะ ผมไม่เคยเห็นว่า บทบาทของคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติจะออกมาแก้โจทย์นี้ยังไง เรายังไม่เคยเห็นว่า สำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะมาคุยกันยังไงในเรื่องของการที่จะมารีวิวเรื่องของโครงสร้างภาษี และสิ่งที่อาจารย์อารักษ์เคยพูดถึงเรื่องของผลกำไรจากโรงกลั่นเนี่ยมันมีมากมายมหาศาล ราคาน้ำมันดิบเพิ่ม กำไรโรงกลั่นเพิ่มเป็นเงาตามตัว ไอ้ตรงนี้ก็ไม่เคยมีการถอดรหัสออกมาว่าเฮ้ยต้นทุนของการกลั่นเนี่ยมันอยู่เท่าไหร่กันแน่ และที่ราคาหน้าโรงกลั่นที่อ้างๆกันเนี่ยแล้วมาบวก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 ทั้งภาษีแวตทั้งภาษีสรรพสามิตโดยที่มีต้นทางจากราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยไม่เคยมีการมาขยี้กันให้เห็นว่าตกลงไอ้ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยมันสมเหตุสมผลไหมหรือว่ามันค้ากำไรเกินควรตั้งแต่ชั้นโรงกลั่นแล้ว เพราะว่า performance ของผลกำไรโรงกลั่นเนี่ยมันมันอ้วนเหลือเกิน ตรงนี้ก็ไม่เคยมีการพูดกัน นะฮะ แล้วมันมันก็แปลกมากนะว่าเฮ้ยแล้วทำไมไม่ไม่คุยอะไรกันเลยในในในกลไกภาครัฐที่มีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง
ใช่ครับ
ในขณะที่ท่าทีออกมาเรียกร้องของสมาคมรถบรรทุกเนี่ย ผมว่าเขาก็เปิดทางพร้อมที่จะเจรจาต่อรองว่าเฮ้ยยี่สิบห้าบาทรัฐไม่ไหวนะจะเป็นยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดบาทจะเจอกันตรงไหนได้บ้างในในสถานการณ์แบบนี้ก็ไม่เคยมีการมาคุยกันมันก็เลยร้อนไปถึงตัวนายกรัฐมนตรีนะครับทุกอย่างเนี่ยมันไปมันกระแทกเข้าไปที่ตัวผู้นำประเทศก็คือนายกรัฐมนตรี
ครับ
เออมันมันแปลกไหมจ๊ะอ่าฮะเราจะมีรัฐมนตรีพลังงานไปทำไมเราจะมีปลัดกระทรวงพลังงานไปทำไมเราจะมีผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนพลังงานไปทำอะไรแบบนี้
ครับ อืม
อ่าฮะ
พอเป็นแบบนี้ครับ พี่บ๊วยพี่เฉียวชัยผมก็เลยลองไปดูในรายละเอียดนิดหนึ่งนะครับของประเทศมาเลเซีย
อ่าฮะ ครับ
ว่าเอ๊ะโครงสร้างราคาน้ำมันของมาเลเซียเนี่ยเขาเป็นยังไงนะครับ
อ่าฮะ
เลยถือโอกาสเอามาแชร์ให้ให้ให้ทุกทุกท่านดูกันนิดหนึ่งนะครับสี่ห้าหน้าเองครับนะครับเปรียบเทียบกับประเทศไทยนะครับคือ
อืม ครับ อ่าฮะ
การตั้งราคาเขาเรียกว่าเป็น ราคาขายปลีกนะครับของ
อือฮึ
ที่มาเลเซียเนี่ยนะครับเขาก็มีสูตรของเขาเขาเรียกว่า Automatic Pricing Mechanism นะฮะเป็น
อือฮึ
เอ พี เอ็ม Formula นะครับมันก็ประกอบด้วย
ครับ
Product Cost ก็คือต้นทุนของสินค้าไอ้น้ำมัน
ของวัตถุดิบ
มันน้ำมันสำเร็จรูปอะครับ
อ่า
ครับน้ำมันสำเร็จรูปอะเป็นน้ำมันเลยนะครับราคาอ้างอิงเนี่ยพูดง่ายราคาหน้าโรงกลั่นเหมือนของเราอย่างเงี้ยนะครับอ่าซึ่งก็มาจากรา
ครับ ครับ อืมอืม ฮะ อืม
คาไอ้สิงคโปร์นั่นแหละ
อืม
นะครับที่ที่ก็เรียกว่าเป็นไอ้ flat flat ไอ้ flat ของสิงคโปร์นะครับเป็นเป็นราคาอ้างอิงของสิงคโปร์เนี่ยนะครับ
อืม ครับ
อ่า product cost ก็คือราคาน้ำมันสำเร็จรูปบวกด้วย
อืม
alpha ครับนะครับ
อืม
alpha นะฮะบวกด้วย market marketing cost บวกด้วย distribution marketing cost ก็ต้นทุนในการการตลาด
อืม อืม
นะครับ distribution cost ก็ต้นทุนขนส่งบวก dealer commission ก็คือ
ครับ เอ่อผลกำไร
ปลายทางเนี่ยเขาจะได้กำไรเท่าไหร่
เออ
นะแล้วก็บวกกำไรของโรงกลั่นนะครับที่เขากลั่นกันอยู่
ครับ อ่าฮะ
ในรายละเอียดก็ปรากฏในหน้าถัดไปนะครับวา
เออ่
ตัวสินค้าสำเร็จรูปเนี่ยนะครับก็จะเขาเรียกราคาของเขาจะเรียกว่าเป็น mean of Platts Singapore นะไอ้ Platts นี่คือบริษัทที่เป็นคนตั้งราคาอ้างอิงนี่แหละครับไอ้ที่มีปัญหากันทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยด้วยเนี่ยไอ้ราคา
ครับ อืม
Platts นี่แหละครับนะเขาก็จะตั้งขึ้นมานะครับแล้วก็ของเรา
อื ม ครับ
เนี่ยใช้ราคา Platts บวกขนส่งที่เราเรียกว่า import parity มันก็เลยแพงกว่าชาวบ้านเขาหน่อยนึงนะเอามาเป็นราคาหน้าโรงกลั่นที่ผมเคยวิเคราะห์ให้ฟังนะครับไอ้ตัวเนี้ยครับมาเลเซียก็ใช้แบบนี้
ครับ เออ เออใช่ ครับ
นะครับใช้แบบนี้ทีนี้มาเลเซียเนี่ยมีตัวอัลฟานะครับตัวอัลฟาของเขาเนี่ยก็คือไอ้ตัวที่เป็นผลต่างระหว่างราคาจริงๆอ่ะนะครับกับราคาของ
อืม อืม ครับ
เอ็ม โอ พี ราคาของสิงคโปร์ price เนี่ยนะครับมันจะมีส่วนต่างเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับแต่ละบริษัทนะครับว่าแต่ละบริษัทมีต้นทุนยังไงอะไรยังไงเขาเอาตัวเนี้ยมาเป็นตัวมาเป็นตัว
เออ อืม
stabilize มาเป็นตัว
อื ม
สร้างเสถียรภาพของราคา
ครับ
เทียบเทียบกันไปคล้ายๆกับกองทุนพลังงานของเราเนี่ยแหละ
อ๋อครับ
นะครับกองทุนน้ำมันของเราเนี่ยแหละเทียบกันไปคล้ายๆอย่างนั้นนะครับ
ครับ อืมเพื่อรักษาเสถียรภาพของระดับราคาฮะ
ถัดมาก็เป็นตัว marketing
ครับ
ใช่ครับถัดมาก็จะเป็นตัว marketing cost นะฮะเขาก็จะเป็นอ่าเป็นต้นทุนที่เกิดจากอ่าอะไร
อ่าฮะ
head office
เออเออเออ
depot ต่างๆอะไรแบบนี้นะครับแต่ไม่รวมโฆษณา
ครับ
sales promotion ประชาสัมพันธ์นู่นนี่นะไม่รวมก็คือเป็น marketing cost ที่เกี่ยวข้องกับ
อืม อืม
บริษัทน้ำมันนั้นๆนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมี distribution คือต้นทุนการขนส่ง
อืม
นะครับ ถัดมาก็จะเป็น dealer commission ก็คือทุนเอ้นี่คือค่าการตลาดที่ที่เราให้กับตัวปั๊ม
ครับ
retail นะครับแล้วก็เป็นกำไรของบริษัททีนี้
อืม ครับ
ของมาเลเซียเขากำหนดอย่างนี้ครับในหน้าถัดไปเราจะเห็นโครงสร้างของน้ำมันปกติคือ
อืม
เก้าห้าเก้าเจ็ด
ครับ
แล้วก็ดีเซลนะครับ
อ่า ครับ
ราคาไอ้ตัว product cost ที่มาจาก เอ็ม โอ พี เนี่ยนะครับ เอ็ม โอ พีเนี่ย
ฮะ
mean of Platts Singapore เนี่ยนะครับอ่ะมันไม่ fix มันก็คือมันก็ไปตามราคาตลาดนั่นแหละเห็นไหมฮะ
อือฮึ
ไอ้ตัว fix นี่คืออัลฟานะครับอ่าห้าเซนนะฮะห้าเซนห้าเซนมาเลมาเลเซียริงกิตนะครับห้าเซนกับมันก็ตกประมาณสัก
ครับ อืม
อ่าสี่สิบอ่าสี่ห้าเซนก็สี่สิบตังค์ครับนะครับประมาณเจ็ดจุดแปด
ครับอืม
บาทแปดบาทนะครับสี่สิบตังค์นะฮะตัวอัลฟาตัวนี้ดีเซลก็สี่
ครับ เออ เออ
สี่ สี่เซนของริงกิตนะครับ
อืม
อ่าค่าขนส่งก็สอง สองจุดหกเซ
ครับอ่าฮะ
นนะครับอ่าทั้งคู่ Marketing Cost ก็
ครับ
หกจุดเก้า เซนเซนนะครับ
อืม
Company Profit ห้า เซนแล้วก็ Dealer Commission เนี่ยสิบสอง
ครับ
เซนสิบสองเซนคูณแปด สิบสอง แปด เก้าสิบหกก็ตกประมาณเกือบเกือบบาทนะนะฮะเนี่ยก็คือที่เขาชาร์จลงไปเลยนะเกือบเกือบบาทหนึ่งนะก็อันนี้คือเบนซินนะครับด้านซ้ายด้านขวาเป็นดีเซล
บาทหนึ่งฮะ ครับ อืม อืม
เสร็จแล้วเนี่ยนะครับก็คือไอ้ sum ทั้งหมดเนี่ยก็คือต้นทุนของเขา
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาจะมีบรรทัดสุดท้ายครับพี่เขาบอกว่าอ่ามันเป็น tax หรือเป็น subsidy
อืม
tax หมายความว่าถ้าสมมุติว่าราคาอ้างอิงเนี่ยมันสูงกว่าราคานี้ นะครับราคาขายจริงเนี่ยมันสูงกว่าราคานี้นะครับอ่าคุณจะต้องเสีย
ครับ
tax
เออ
นะราคาขายราคาจริงอ่ะหมายถึง เอ็ม โอ พี เนี่ยสูงกว่านี้ก็คุณต้องเสีย tax นะ
อืม
แต่ว่าถ้าราคา ขายจริงนะครับต่ำกว่าราคาอันนี้
อือฮึ
รัฐจะ subsidy อย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นจะสังเกตเห็นคล้ายๆกับที่พี่สุรชัยบอก
อ๋อ ครับ เออ
ก็คือถ้ามัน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 มีราคาสูงอะไรหรืออะไรมากๆไอ้ subsidy เนี่ยมันก็จะแล้วแต่ว่ารัฐจะเก็บ tax หรือว่าหรือว่าเป็น subsidy
อ่า
อ่า อ่าสองตัวเนี้ย balance กันครับจะสังเกตดูเขาไม่ได้เอา
ครับ
tax ไปบวกแบบเรานะครับพี่เห็นไหมฮะ
อ๋อ
ของเขานี่จะเป็นต้นทุน pure ๆสวยๆเลยนะครับมันจะได้รู้ว่าต้นทุนแต่ละคนอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ เออ
และไอ้ตัว tax เนี่ยแหละครับเป็นตัว flexible นะครับจะสังเกตว่ามันเขียนว่า
ครับ
tax เนี่ยคือไม่ fix นะครับไม่ใช่ fix แต่ของเราเนี่ยโคตร
อืม อืม
fix เลย นะครับแล้วก็
<laughs> โคตรฟิกแล้วแล้วมันมัน
แล้วก็
double triple อีกด้วยอ่ะฮะ
มัน ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างของไทยในหน้าถัดไปเนี่ยนะครับผมก็สรุปมาให้นะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ
มันมีมากกว่าชาวบ้านเขาเยอะนะครับ
อืม
ตั้งราคาของเราเนี่ยมีอยู่แปดตัว
ครับ
นะครับของเขาเมื่อกี้มีอยู่ประมาณหกตัวนะครับนั่นน่ะนะตัวที่ไม่เหมือนกันคืออะไรครับตัวภาษีต่างๆของเขาเนี่ยมาเลเซียเนี่ยเป็นภาษีและ
เออ เออ
subsidy หักกันนะครับก็คือเอ้ยถ้าราคาคุณได้ประโยชน์คุณเสียภาษีให้รัฐนะอ่าแต่ถ้าอ่าคุณเสียประโยชน์รัฐจะ
ครับ อืม อืม
subsidy ให้ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับราคาน้ำมันดีเซลของทางมาเลเซียเนี่ยอยู่ที่ประมาณสองเหรียญครับ
อืม มาเลเซีย ครับโอ้สองเหรียญนี่สิบกว่าบาทเออสิบหกบาท
ครับ นะสองเหรียญก็ประมาณสิบหกบาท สิบหกบาทสิบหกบาทนะครับนะเอาแค่เอาแค่ราคานั้นอย่างเดียวก็ไม่ต้องพูดถึงละโครงสร้างของเรามันก็ใช้ไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นราคาหน้าโรงกลั่นราคาเนื้อน้ำมันเนี่ยเหมือนกับมาเลนะครับที่ใช้ราคา
อ่าฮะ โอ้ ครับ เออ ครับ
เอ็ม โอ พี
อืม
แต่ของเราเนี่ยมันเป็นราคา เอ็ม โอ พี แล้วดันไปบวกค่าขนส่งจากสิงคโปร์มาไทย
อืม
มันก็เลยเบิ้ลไปอีกไอ้ตัวนี้เป็นต้นทุนที่มองไม่เห็นและไม่ได้เกิดขึ้นจริงโดยหลักการไม่ควรไม่ควรบวกเด็ดขาดครับ
ครับ เออใช่เพราะว่า เราเราไม่มีการลำเลียงน้ำมันใสจากสิงคโปร์มาเมืองไทยแน่นอนทุกวันนี้เนี่ยเราพึ่งตัวเราเองได้ในเรื่องของน้ำมันใสนะใช่ไหมเพราะโรงกลั่นเรากำลังการผลิตเหลือเฟือ
ถูกครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ
เออแล้วแล้ว
ใช่ครับครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยเป็นอะไรที่มันจะต้องไปคุยกันระดับนโยบายนะครับว่าคุณ
ครับ
คุณจะคุณจะแกล้งโง่นะคือจริงๆผมว่าผมว่ามันเหมือนแกล้งโง่พี่
เออ อ่าฮะอ่าฮะ
ทำไมมันจะไม่รู้ว่าโครงสร้างมันมันบิดเบี้ยวเป็นแบบนี้แล้วผู้ผู้ที่เขารู้หรืออยู่ในวงการเขาก็มาพูดกันตั้งเยอะแยะนะครับแต่คุณจะคุณจะมาแกล้งทำเป็นแหมมันราคาตลาดโน่นนี่อะไรเงี้ยนะฮะอ่ะพักไป
ครับ อืมอืม ครับ เออ ครับ
แต่ส่วนภาษีของเราเนี่ยเห็นไหมมากมายมหาศาลเลย
เออ
ภาษีสรรพสามิตแล้วก็ภาษีเทศบาลเนี่ยนะครับนะก็คือภาษีสรรพสามิตที่เพิ่มขึ้นไปอีก
ครับ อืม อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ น่ะนะครับ
ครับ
แล้วก็เงินเรียกเก็บหรือเงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงเงินเก็บกองทุนส่งเสริมอนุรักษ์พลังงานอีก
อืม ครับ
ภาษีมูลค่าเพิ่ม
เออ
ค่าการตลาดแล้วก็มูลค่าเพิ่มของค่าการตลาดอีกทีหนึ่ง
โอ้โห
เบ็ดเสร็จกันไปในในหน้าสุดท้ายเนี่ยพี่ก็จะสังเกตเห็นนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ในหน้าสุดท้ายที่เป็นตารางก็สังเกตเห็นว่าที่ราคา
เออ
ยู แอล จี Unleaded Gasoline เนี่ยเบนซินเนี่ยนะครับ
ครับอืม
ราคาหน้าโรงกลั่นยี่สิบบาท นะครับ
อืม
บวกบวกบวก tax เข้าไปอีกหกบาทห้าสิบ
อืม
บวกภาษีเทศบาลอีกหกสิบห้าสตางค์เข้า oil fund อีกหกบาท
ครับ
โอ้ไปใหญ่เลยสุดท้ายไปเกือบสี่สิบบาทแล้วถ้าเป็นตัว
เออ
ตัวตัว ปกตินะเบนซินปกติเนี่ย
อ่า ครับ
ส่วนเป็นดีเซล high speed
เออ
ดีเซลก็จะเป็น บี เจ็ด นะครับบี
ใช่
ห้า แล้วก็ บี ยี่สิบ เนี่ยนะฮะก็เริ่มต้นก็ยี่สิบบาทคือผมถึงบอกเลยครับเริ่มต้นแค่นี้มันก็มันก็ไม่ต้องไปเทียบกับมาเลละเพราะมาเลราคาขายปลีกเลยซึ่งรวม
ครับ อืม อืม ครับ สิบหกบาท
รวมอะไรทุกอย่างที่ผมบวกให้ดูสิบหกบาทเท่านั้นเอง
เออ ก็คือราคาหน้าปั๊มของมาเลสิบหกบาทแต่ราคาหน้าปั๊มของเราเนี่ยฟาดเข้าไปสามสิบบาท
นะครับแต่ ต้องครับ นู่นนะสามสิบบาทและนี่ถามว่ามาเล
เออ
ทำแบบนี้มาเล subsidy ใช่ไหมใช่ครับเพราะเขาบอกเลยว่าเขาจะให้ราคาไม่เกินนี้เพราะเขาถือว่าเป็นราคาที่ศึกษาแล้วว่า
เออเออครับ อืม
เป็นราคาที่คนสา
อืม อืมครับเออ
มารถรับได้และไม่เดือดร้อนนี่นี่ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราเนี่ยเคยมีการศึกษาสมัยดั้งเดิมสมัยนู้นซึ่งมันยังมีการใช้กำลังการผลิตที่เต็มที่อยู่ยังไม่เกิดโควิดอ่ะนะแล้วเราก็ไปบอกว่าเฮ้ยมันไม่ควรเกินสามสิบเป็นราคาจิตวิทยาถ้าเกินจากนี้ต้นทุนมันจะพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดอะไรแบบนี้เป็นต้นแต่ในเวลานี้คุณเอาสามสิบบาทมาไม่ได้ครับเพราะสถานการณ์
เออ ครับเออ อืม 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 อืมครับ เออ เออ
เศรษฐกิจไม่เหมือนกับตอนปกติ
ครับ
ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่รัฐจะต้องทำคือคุณต้องไปศึกษาใหม่นะครับว่า
เออ
ยี่สิบห้าบาทที่สมาพันธ์เขาเสนอมาเนี่ยสมเหตุสมผลไหม
ครับ อืม
คุณศึกษาคุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ได้ต้องยี่สิบซะด้วยซ้ำพี่ <laughs> คุณดูกันไปเนี่ยนะอาจจะเหลือยี่สิบก็ได้ถ้าคุณเอา
<laughs> เออ
ศึกษาอย่างอย่างอย่างเขาเรียกว่าอ่า professional นะครับ
อย่างละเอียดรอบคอบเออครับ
อ่าละเอียดรอบคอบเนี่ยนะครับคุณก็จะรู้ว่าเฮ้ยไม่ได้จริงๆเพราะมันแทรกอยู่ทุกอนูเลยพวก
ครับ
น้ำมันเชื้อเพลิงเนี่ยแล้วก็ตารางข้างล่างเมื่อกี้ของผมก็
อืม อืม
มี reference biodiesel มาให้นะครับคือบี
ครับ
ร้อย อะครับบี
อืม
ร้อย reference price เนี่ยราคาอ้างอิงก็คือสี่สิบเจ็ดบาทครับพี่
เออเออ
เนี่ยถามว่าสมาพันธ์ก็ทำการบ้านไหมก็ทำการบ้านในระดับหนึ่งนะครับก็ทราบว่าเขามีนักวิชาการที่มีความรู้เรื่องพวกนี้ในระดับหนึ่งเนี่ยเข้าวิเคราะห์ด้วยนะครับว่าเออมันแพงเพราะอะไรไปนะครับพอมาตอนหลังเนี่ยทางนี่คือมาจากอ่าอ่าเอปโปนะครับสถาบันไอไอสำนักงานนโยบายพลังงานแห่งชาติของเราเนี่ยนะครับเขาก็จะสรุปราคาอ้างอิงตรงนี้มา
ครับ ใช่ อืม อืม ครับ ครับ นโยบายพลังงานอ่า ครับ อ่าฮะ อืม
เพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตเห็นนะครับว่าโครงสร้างอะไรต่างๆเนี่ยนะครับภาษีต่างๆหรือว่าโครงสร้างราคามันอยู่ที่นโยบายครับพี่
อืมอืม
นะ นโยบายถ้าคุณจะให้มันแพงปี๊ดแบบเนี้ยมันก็แพง
อ่าฮะ ครับ
นโยบายถ้าคุณจะให้มันถูกหรือว่าให้มันเหมาะสมกับสภาวะความสามารถในการใช้ชีวิตหรือค่าครองชีพของประเทศไทยมันก็ทำได้
อืม อืม ครับ
ถามว่ามาเล subsidize ปีแล้วเท่าไหร่ หกถึงแปด
อืม
หมื่นล้านบาทครับ
ครับเออ
ครับ ค่อนข้างมากทีเดียวนะประมาณ แปดพัน ล้านริงกิตนะครับก็ตกประมาณสัก
ครับ
หกหมื่นสี่พันแถวๆเนี่ย
อืม
หกหมื่นแถวๆเนี่ย
ครับ
เจ็ดจุดแปด บาทต่อริงกิตนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่เขาเขายอมเขาก็บอกเขาก็โอเคเพราะว่าทำให้ประชาชนเขาอยู่ดีกินดีอยู่ได้พอเหมาะพอควรกับ
ครับ อืม อืม ใช่ ใช่ ใช่
สภาพรายได้หรือสภาพเศรษฐกิจปัจจุบันครับ
อ่าฮะ
ก็อยู่ที่นโยบาย
ครับ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกต้องไปทุบโต๊ะ ว่าเฮ้ยไอ้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับน้ำมันทั้งหลายเนี่ยคุณต้องไปศึกษาอย่างละเอียดแล้วก็ให้โจทย์ไปง่ายๆผมว่านะ ทำไมมาเลเซียราคาถูกกว่าเราครึ่งหนึ่ง ทั้งทั้งที่มาเลเซียก็ไม่ได้มีน้ำมันดิบของตัวเองก็ต้อง import น้ำมันดิบเข้ามาแล้วก็กลั่นโดยที่หลักของมาเลเซียก็คือเปโตรนัสเราก็มีปตทเป็นหลักแล้วทำไมเราถึงขายได้ราคาแพงกว่าเขาเท่าตัวเออผมว่าเนี่ยเป็นเป็นการบ้าน
ข้อแตกต่างอย่างเดียวครับพี่พี่บ๊วยขอนิดเดียวนะครับข้อแตกต่างอย่างเดียวมีสองประเด็นประเด็นแรกก่อนคือเรื่องของภาษีสรรพสามิตเนี่ยนะครับคุณกรณ์เคยลดลงเหลือห้าสิบตังค์เองนะครับ
ครับ ฮะ ครับ อืมสมัยคุณกรณ์เป็นรัฐมนตรีคลังเหรอฮะ
ใช่ครับลดจากหกบาทเนี่ยแหละครับลดหกหรือแปดบาทเนี่ยผมจำไม่ผิดเนี่ยเหลือห้าสิบตังค์เองเพื่อจะช่วยเพราะตอนนั้นเศรษฐกิจเรา
เออ ครับ เออ
hamburger crisis พอดีถ้าจำได้นะครับ
เออ ฮะ
มันก็จะเป็นอะไรที่สนับสนุนต้องช่วยเหลือกันคุณกรณ์แกก็ยอมทุบกระปุก
ครับ อืมอืม
ยอมนู่นยอมนี่อะไรไปแล้วก็ลดลงมาเสร็จแล้วก็กลับขึ้นไปภาวะปกติประเด็นที่สองเรื่องปีโตรนัสเนี่ยสำคัญมากเลยครับ
ครับ อืม อืม ครับ
มาเลเซีย ปีโต
เออฮะ
รนัสและใต้ปีโตรนัสมาเนี่ยมีบริษัทขนาดใหญ่นะครับเป็นร้อยบริษัทนะครับ
ครับ อืม ครับ
และหลายบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์
อืม
กัวลาลัมเปอร์ เค แอล
ฮะ
นะครับ
ครับ
หลายบริษัทใหญ่กว่าปตท.ปีโตรนัสที่เป็นบริษัทที่ใหญ่กว่าปตท.นะครับครับนะ
อ่า ครับ อืม
แต่ปีโตรนัสไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์ครับ
เอาโอ้
อ่าตัวแม่ไม่เข้าตลาดหลักทรัพย์เพราะอะไรเพราะว่าจะได้เป็นเครื่องมือ
โอ้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ
ครับ
รัฐบาลมาเลเซียไงครับที่จะ
อืม อื
subsidize ก็ดีที่จะทำอะไรก็ดีเพราะฉะนั้นพอปตท.หลุดเข้าไปตลาดหลักทรัพย์ปุ๊บทีนี้คุณจะอ้างอย่างเดียวครับเป็นบริษัทมหาชน
ม อืม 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 อืม
มีผู้ถือหุ้นอื่นถืออยู่เต็มเลยเพราะฉะนั้นนโยบายที่คุณเสน
<laughs> เออ
อมาทำไม่ได้นะครับอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่รัฐบาลจะต้องทำต่อไปเนี่ยก็คือ
ครับ เออ
มันก็เคยมีการพูดถึงบรรษัท
ครับ
พลังงานหรือบรรษัทน้ำมันแห่งชาติจำได้นะครับ
อ่าบริษัท ใช่ใช่ใช่
ครับ
ครับ
ตรงนั้นนะผมเข้าใจว่าลอกแบบเพื่อที่จะต้องการที่จะให้มันเกิดปิโตรนาสขึ้นมา
เออ ครับ
คือให้มันคุมจริงๆครับพี่ได้มีประโยชน์ก็ส่งเข้ามาบริษัทนี้พอถึงเวลามันเกิดปัญหาไอ้บริษัทนี้จะได้เข้าไปช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศได้
อืม อืม นะฮะ เออ ครับ
นะครับโดยโดยโดย concept แต่ถูกยิงทิ้งไปแล้ว
อื
<laughs> บริษัทนี้
มครับ
นะเข้าใจว่าถูกยิงทิ้งไปเรียบร้อยแล้วนะถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็มีการโวยวายกันพอสมควรว่าเอ้าเขียนด้วยมือลบด้วยเท้านี่ตอนนั้น
เออ ครับ เออ
คุณจะเอาขึ้นมาเพื่อจะมานี่แหละช่วยคานช่วยนู่นช่วยนี่นี่แล้ว
อืม
สุดท้ายคุณก็เหมือนเดิมเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจากรัฐถือหุ้นปตทปตทก็เป็น
ครับ
holding อยู่แบบนี้กำไรจะมีเท่าไหร่ปตทไม่ไม่มีความ
อืม อืม อืมอืม
ไม่มีข้อผูกมัดทางองค์กรภาครัฐที่จะต้องมาช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้นวันนี้ก็ maximize profit อย่างเดียวนะครับเปิดตัวเลขมาก็กำไรกำไรกำไรบริษัทลูกของปตทก็กำไรกำไรกำไรนะครับแต่แต่อย่าไปเรียกร้องแบบปิโตรนาสเพราะ
อืม ครับ เออ ครับ เออ
ปิโตรนาสเป็นอะไรที่ไม่ได้เข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ
ครับ อ๋ออ่าฮะ